จริงๆตอนช่วง
ตกเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับจริงๆตอนช่วงเปิดตลาดอ่าช่วงเปิดตลาดช่วงบ่ายมาสักพักหนึ่งก็มีจริงๆมี
ค่ะ
rebound ขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะสู้แรงขายไม่ไหวตอนนี้ก็เลยโดนเทขายลงมาอ่าที่
อืม
low ต่ำกว่าเมื่อช่วงเช้าอีกนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยที่แนวหนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ยังยังดูยังดูดีอยู่นะครับหมายถึงว่าตัวดัชนีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดลงมานะครับเพราะนั้นแล้วจริงๆถ้าสมมติว่ายังไม่หลุดเนี่ยจริงๆก็ในวันถัดไปหรือว่าในต้นสัปดาห์หน้าถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังเทรดกรอบที่ให้ไว้เมื่อเช้าได้อยู่นะครับก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งหกสี่หกนะครับก็จริงๆตอนนี้เนี่ยก็อืมคือก็พูดยากนิดนึงนะครับเพียงแต่คือถ้าสมมุติว่าในช่วงตอนเปิดช่วงบ่ายมาเนี่ยมีแรงซื้อกลับแล้วก็ไม่ได้มีแรงเทขายกลับมาเนี่ยอันนี้จะ
ค่ะ
ผมผมก็จะบอกได้เต็มปากหน่อยว่าโอเคถ้าอันนี้ภาพจะค่อนข้างสวยแล้วว่าไม่น่าจะหลุดอันนี้ลงไปได้นะครับเพียงแต่ว่าวันเนี้ยตอนหลังจากที่ rebound ขึ้นมาในช่วงบ่ายมีแรงเทขายลงมาอีกนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่หลุดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแต่ว่าก็ลองดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าท่าทีของตลาดจะเป็นยังไงเพราะว่าแรงขายก็ยังมีแนวโน้มที่จะยังมีอยู่นะครับแรงขายตรงนี้ก็ทีนี้มาดูตัว
ค่ะ ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Future กันต่อนะครับ
ค่ะ
ครับตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ก็ตามแผนที่บอกไว้เมื่อเช้านะครับ
อืม
ก็เป็นภาพขาลงก่อนในระยะสั้นนะครับ ในช่วงเช้าก็ให้แนวรับไว้สองแนวนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวที่ เก้าเจ็ดเก้า แล้วก็แนว เก้าเจ็ดห้า นะครับก็ช่วงบ่ายมีการเปิดลงมาไหล
ค่ะ
ก็จะมี rebound ก่อนในช่วงเปิดช่วง
อืม
อืม
แรกนะครับ แต่ว่าอยู่ๆก็ไหลลงมาเทลงมา
ก็กลับมาลง
อืม
เลยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็หลุดบริเวณ เก้าเจ็ดเก้า ลงมาแล้ว โดยไปทำ low อยู่ที่บริเวณประมาณ เก้าเจ็ดหก นะครับ ก็เกือบๆแนวรับที่สองละที่ เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เมื่อเช้าให้จังหวะในการเก็งกำไรฝั่ง put ไว้ก่อน ถ้าใครเข้าโซนที่คุยกันไว้ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
เก้าแปดสี่ เก้าแปดสาม
อืม
โซนแถวเนี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีโอกาสทำกำไรได้บางส่วนละนะครับ ตรงนี้ ซึ่งยังเป็นภาพรวมในระยะสั้นอยู่นะครับ ยังมองว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม
เนื่องจากก็คุยกันไว้เมื่อเช้านะครับ ประเด็นต่างๆ อีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เพียบเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างเป็นปัจจัยลบเข้ามาซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะเห็นแรงเทขายกลับเข้ามาได้นะครับ
อือฮึ
ตรงนี้ ซึ่งบริเวณถ้าหลุดบริเวณ
ค่ะ
เก้าเจ็ดห้า ตรงนี้แนวรับถัดไปก็อยู่ที่โซนประมาณ เก้าหกหก นะครับ
เก้าหกหกนะ
ซึ่งเก้าหกหกตรงนี้ถือว่าค่อนข้างลึกพอสมควร
ค่ะ
ไม่ควรจะหลุดตรงนี้แล้วถ้าถ้าจะต้องการปรับตัวขึ้นต่อในระยะกลางนะครับ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ก็ยังมองว่าถ้าภาพรวมของตลาดหุ้นบ้านเรายังยังมองว่าสามารถยืนเหนือบริเวณ เก้าหกหก นี้ได้ ถ้าหลุดบริเวณ เก้าเจ็ดห้า นะครับ ก็สามารถเล่นเก็งกำไรในระยะสั้นได้อยู่
ค่ะ
โดยกรอบถ้ากรอบกว้างเลยยังให้อยู่ที่
อืม
เก้าหกหก ถึงบริเวณ เเก้าเก้าสอง ละกันนะครับตรงนี้เป็นกรอบกว้าง
ค่ะ
แต่ว่ากรอบในระยะสั้นวีคนี้ผมมองว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่หลุดบริเวณ เก้าเจ็ดห้า ถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่เข้ามาหรือว่าเป็นเอ่อ panic ที่เข้ามาอย่างเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้ผมก็ยังมองว่า เก้าเจ็ดห้า โซนตรงนี้พอที่จะรับอยู่ได้นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
เก้าแปดหก
อืม
ตรงนี้พรุ่งนี้อาจจะเห็นแท่งอยู่ที่โซนประมาณ เก้าเจ็ดห้า ถึง เก้าแปดหก ตรงนี้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครห่อพุทมาในช่วงเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าสามารถลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ เก้าเจ็ดห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับลงมาแล้วก็คง
ค่ะ
ลงไม่ให้เสียเที่ยวนะครับ ก็ สัก
<chuckles>
สักทีหนึ่งนะครับเหมือนครั้งที่แล้วเมื่อวันจันทร์นะครับ
แล้วสักทีหนึ่ง อา
ที่ลงมา
ค่ะ
เก้าเจ็ดห้า แล้วก็ดิดกลับขึ้นไป ผมก็ยังมองว่ามีรูมในการเล่นด้านล่างอยู่ในในในช่วงจังหวะวันนี้วันพรุ่งนี้ได้อยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่หลุด เก้าเจ็ดห้า ก็เล่นสวนคอต่อได้อยู่
เป็นค่ะ
<laughs> ในระยะสั้นนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้
ก็มาดูฝั่งพุธกันก่อนเหมือนเมื่อช่วงเช้านะครับ
ไปทำแผนกัน ค่ะ
ฝั่งพุธตัว เซ็ต ห้าสิบ ของเรานะครับก็จะพิมพ์ชื่อเต็มนะครับก็จะเป็น เอส ห้าสิบ อ่าขออภัยครับ เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
เซ็ตห้าสิบ
เอส อี ที ห้าศูนย์ สองสี่ พีแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ
สองสองหนึ่งสอง บี นะครับซึ่งตอนนี้ Sensitivity ขยับขึ้นมาเพิ่มจากเมื่อเช้านะครับเพราะว่าตลาดร่วงลงไปค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เท่านะครับแล้วก็ Effective Gearing เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบสามจุดห้าแปด เท่าครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่โซนบริเวณแนวรับ เก้าเจ็ดเก้า พอดีนะครับ ตรงนี้ที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ก็ที่คุยกันไว้เมื่อเช้าพอดีเลยนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
แต่เมื่อเช้าถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่โซนประมาณ เจ็ดสิบห้า สตางค์ตรงนี้นะครับ
อืม
เป็นจังหวะในการเข้าในช่วงเมื่อเช้าสำหรับการไล่ราคาฝั่งขาลงในระยะสั้นตรงนี้ก็อาจจะมีกำไรมาบ้างพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะรอถือลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับ ซึ่งถ้าวันนี้ปิด เอ่อไม่เหนือบริเวณ เก้าเจ็ดเก้า ขึ้นไปตรงนี้ผมยังมองว่าระยะสั้นนะมีโอกาสลงไปที่ เก้าเจ็ดห้า ก็ในวันพรุ่งนี้ แปดสิบสี่ สตางค์ก็ยังพอมี
ค่ะ
upside ด้านบน อ่า upside ของ ดับเบิลยู ด้านบน แต่ว่าตัว downside ของ future ด้านล่างพอในในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะแบ่งไม้ขายทางออนไลน์บางส่วน แล้วก็ถือห่อบางส่วนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครยังมองว่าลงต่อได้นะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ ก็ถ้าไม่หลุดบริเวณ เก้าเจ็ดห้า ก็เป็นจุด take profit ของฝั่งพุทธในจังหวะนี้นะครับที่ให้ไว้
ค่ะ
อืม ก็ไปดูฝั่งคอ
ไปดูฝั่งคอบ้าง มีพี่ ๆ หลายท่านบอกว่าวันศุกร์ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว อา
<laughs> ได้เลยก็สีเขียวนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะแนะนำเป็นสำหรับถือ
ค่ะ
ยาวๆหน่อยได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอส อี ที ห้าสิบ สองสี่ ซี สองสองหนึ่งสอง เอ นะครับ ตรงนี้
ค่ะ
เซนก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็ gearing อยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบหก เท่านิดๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็ถ้าใครมองว่าเเก้าเจ็ดเก้า วันนี้เอ่ออาจจะสุดใจแล้วพรุ่งนี้อาจจะมีการ rebound กลับเข้ามาก็เป็นจังหวะในการเข้าได้เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่บอกนะครับว่าอยู่ที่ห้าสิบสี่สตางค์ตรงนี้นะครับหรือถ้าใครมองว่าในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบเก้าเจ็ดห้าได้อีกครั้งหนึ่งก็อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในวันพรุ่งนี้ห้าสิบสตางค์นะครับตรงนี้ก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรได้อยู่ต่างกันไม่ได้มากนะครับในใน
อืม ค่ะ
จำนวนช่องนะครับแล้วก็ตัว upside ด้านบนถ้าเด้งกลับขึ้นมาก็เก้าแปดหกนะครับเป็นจุด
ค่ะ
แนวต้านนะครับก็พรุ่งนี้หกสิบสตางค์
อือฮึ
ทุนของเราอยู่ที่โซนประมาณห้าสิบสามสตางค์ห้าสิบสตางค์ไปขายอยู่ที่โซนหกสิบสตางค์ผมก็มองว่าค่อนข้างได้เปรียบอยู่พอสมควรถ้าอาจจะมองฝั่งคอในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับพอลงมาทดสอบแนวรับแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วถ้าแนวต้านถัดไปเบรกเก้าแปดหกขึ้นไปได้ก็ยังมองว่าเก้าเก้าสองตรงนี้เป็นจุดแนวต้านที่ค่อนข้างสวยงามเช่นเดียวกันนะครับในวันพรุ่งนี้หกสิบหกสตางค์แล้วก็ในสัปดาห์หน้าก็หกสิบสี่สตางค์
ค่ะ
นะครับก็ยังมีอัพไซด์ด้านบนเก็งกำไรได้อยู่
อืม
อืม
เกือบยี่สิบช่องเลยครับถ้าเป็นแนวต้านด้านบน
ค่ะ เนาะเยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อืม เอาล่ะ ไปตามหุ้นกันต่อดีกว่า สองตัวเมื่อช่วงเช้า ตัวแรก บี แอล เอ เสียทรงไหมคะ
เอ่อจริงๆ บี แอล เอ ตรงนี้นะครับที่ให้ไว้เมื่อเช้าที่บอกว่าถ้าหลุดบริเวณสามสิบห้าบาทไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ก็อาจจะลงมารอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าเซ็ตโดนกดมาค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บี แอล เอ ตรงนี้นะปัจจุบันผมยังมองว่าโดนตกกดค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
เพราะว่าการผันผวนของราคาไม่ได้มากเมื่อเทียบกับจำนวนปริมาณของเซ็ตที่ลงมานะครับ
ค่ะลงมา
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นแนวรับในระยะสั้นที่อยู่
ค่ะ
สามสิบห้าจุดสองห้า แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
สามสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ก็พอก่อนนะครับก็เป็นจุดในการออกก่อนเพราะฉะนั้นใครอยากเล่นเก็งกำไรอยู่เข้าใกล้โซนแนวรับมากแล้วก็เข้าใกล้โซนจุดคัดมากตรงนี้
อืม ค่ะ อือฮึ
บี แอล เอ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้ก็ยังเรียกว่าไม่ได้เสียทรงนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่ายังไม่ได้หลุดสามสิบห้าบาทแล้วก็อยู่ที่โซนบริเวณประมาณแนวรับพอดีเลยที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับตรงนี้ก็อาจจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ต่อได้ค่ะ
ถ้าตลาดดีก็พร้อมที่จะดันต่อขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับโดยบริเวณแนวต้านก็อยู่ที่ใกล้ๆครับไม่ได้ไกลมากอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบหกบาทห้าสิบ แล้วก็แนวต้านด้านบนอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ผมว่าตรงนี้ถ้าถ้าคุณวิสังเกตที่ผ่านมานะครับก็ บี แอล เอ ก็เอ่อบางทีปรับตัวทั้งกรอบล่างกรอบบนภายในวันเดียวเลย
อืม ค่ะ
ครับตรงนี้อย่างอย่างช่วงก่อนหน้าเมื่อวันที่ยี่สิบสองก็
อืม
ตั้งแต่แนวต้านถึงแนวรับตรงนี้มีการแกว่งตัวอยู่ตรงนี้ทั้ง
อืม
ทั้งวันเลยนะครับตรงนี้รวมถึงเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาก็แกว่งตัวเกือบทั้งกรอบเลยตรงนี้ผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะมีแรงกระตุกกลับเข้ามาได้ของตัว
อืม ค่ะ
บี แอล เอ ตรงนี้นะครับ
ลุ้นต่อได้นะคะ ไปทำแผนตัว ดี ดับเบิลยู กันค่ะ
ก็ บี แอล บี แอล เอ นะครับของเราก็จะเป็น บี แอล เอ สองสี่ ซี สองสามศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ย sensitivity ของเราเนี่ย เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ
สองสี่
อืมของเรา sensitivity ค่อนข้างสวยนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเท่าครับแล้วก็ effective gearing เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปด เท่าครับ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับโซนประมาณ
ค่ะ
สามสิบห้าจุดห้า เป็นจังหวะในการเข้าถ้าสำหรับไล่ราคาก็ยี่สิบเก้า สตางค์ณปัจจุบัน ยี่สิบแปด สตางค์ผมมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับแล้วก็จุดออกก็ สามสิบห้า บาทตรงนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด สตางค์เป็นจุดคัดถ้าหลุดตรงนี้ก็พอก่อนก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบพอสมควรเลยถ้าเข้าเก็งกำไรในจังหวะช่วงแนวรับนะครับตรงนี้ก็มองให้ให้มองภาพตลาดย่อวันนี้เป็นเป็นภาพของการหาเก็งกำไรระยะสั้นได้อยู่มีโอกาสเข้ามาจังหวะ
ค่ะ
เข้าโซนแนวรับนะครับตรงนี้โดยบริเวณแนวต้านก็อยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ ในวันพรุ่งนี้ก็ สามสิบสาม สตางค์เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ลด Time ดี เค เลยสักสตางค์นะครับตรงนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นจังหวะได้เปรียบในการเก็งกำไรข้ามวันตรงนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็จุดออกก็อย่างที่บอกนะครับก็จุดออกไม่ได้เสียราคาอะไรเลยก็คือราคาเท่าเดิมนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นการวางแผนที่ค่อนข้างได้เปรียบสำหรับตัว ดับเบิลยู ที่ทำ ดี เค ต่ำนะครับตรงนี้
อืม
ค่ะ
สำหรับถ้าเบรกบริเวณ สามสิบหกบาทห้าสิบ ไปได้ก็ follow ต่อที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ หรือว่า สามสิบเจ็ด สตางค์ได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไร
อืม
บี แอล เอ ตลาดย่อลงมา บี แอล เอ ย่อลงมาแนวรับก็อาจจะเป็นจังหวะ
ค่ะ
ระยะสั้นที่จะ
จังหวะได้เนาะ
ในการเข้าทำกำไร
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ โอเค ต่อไปอีกหนึ่งตัวค่ะ K-Bank
KBank จริงๆถือว่าเป็น ภาพของการปรับตัว ย่อตัวตามตลาดนะครับเนื่องจากตัว
ค่ะ
KBank เป็นหุ้นค่อนข้างใหญ่
อืม
เวลาถ้าจะกดเซ็ตสักตัวหนึ่ง <laughs> สักสักสักตัวหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นตัว KBank นะครับแต่ว่าบริเวณแนวรับบริเวณที่ให้ไว้เมื่อเช้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบ ตรงนี้ก็พยายามจะกลับมายืนเหนือให้ได้เพราะว่า
อืม
มีการหลุดลงไปย่อลงไปหลุดสักนิดนึงช่องสองช่องนะครับในช่วงบ่ายตรงนี้ผมก็ยังมองว่าเป็นโอกาสในการเก็งกำไรระยะสั้นได้อยู่โดยแนวรับถัดไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะรับอยู่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัว
ค่ะ
KBank ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเป็นปัจจัยบวกเมื่อมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตรงนี้
อืม
KBank จะได้รับอานิสงส์โดยตรงเลยนะครับในกลุ่มแบงก์ตรงนี้ ก็ยังมองว่ามีสตอรี่ในการเล่นได้อยู่ในระยะกลางตรงนี้นะครับเนื่องจากดอกเบี้ยก็ยังไงก็ต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับในในอนาคตนะครับทั้งทั่วโลกเลยตรงนี้นะครับเพื่อกดเงินเฟ้อเพราะฉะนั้น
ค่ะ
KBank ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีของอาจจะรอดูที่โซนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ถ้าใครมีก็อาจจะหาจังหวะในการ เก็งกำไรระยะสั้นก็คือถ้ามีการ rebound กลับขึ้นมาก็เป็นการ take profit ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แนวรับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ถ้าปิดเหนือตรงนี้ได้ผมว่าค่อนข้างสวยหรือปิดบริเวณที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า ได้ก็ค่อนข้างสวยนะครับก็ลงไปแล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตรงนี้
ค่ะ
อืมครับก็ไปดูรีวิวกันต่อเลยนะครับ
ค่ะดี ดับเบิลยูค่ะ
ของเราก็จะเป็น KBank นะครับพิมพ์ชื่อเต็มนะครับ KBank ก็จะยาวนิดนึงนะครับก็ของเราก็จะเป็น
ค่ะ
KBank สอง สี่ ซี สอง สอง หนึ่ง สอง บี นะครับตัวนี้เนี่ย sensitivity อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับแล้วก็ effective gearing เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดแปด เท่าครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็ณปัจจุบันที่บอกนะครับ ก็อยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ก็ข้อดีของตัว
ค่ะ
ดี ดับเบิลยู ที่เซนต่ำกว่า หนึ่ง สักเล็กน้อยที่คุยกันทุกสัปดาห์นะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
ราคามีการย่ำช่องให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดในการออกค่อนข้างดี ถ้าสมมติใครใครมองว่าอาจจะมีโอกาสลงมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ครั้ง จริงๆก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทตรงนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบหก สตางค์ปัจจุบันอยู่ที่โซนประมาณ
อืม
ยี่สิบเก้าสตางค์ยี่สิบแปด
ยี่สิบ อา
สตางค์นะครับ ผมยังมองว่ามีโอกาสเล่นเก็งกำไรในระยะสั้นนี้อยู่ ไม่ได้ต่างกันมาก ใครอาจจะมองว่าถ้าย่อตัวลงไปแล้วเราเข้าอยู่ไม้หนึ่งแล้ว เราก็อาจจะรอเก็บที่โซน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีกสักไม้หนึ่ง เพื่อรอการเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เอ่อเข้าใกล้โซนบริเวณแนวรับมาก เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างได้เปรียบมากกว่าที่ rebound กลับขึ้นไปแล้ว แล้วเราค่อย follow ตามตรงนี้อาจจะค่อนข้างเสียเปรียบละนะครับ
อืม
โดยบริเวณแนวต้านนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท
ค่ะ
ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ upside ด้านบนค่อนข้างกว้างก็ สามสิบหก สตางค์ สามสิบห้าสตางค์ตรงนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ก็ สามสิบห้า สตางค์เป็นจังหวะในการเก็งกำไรระยะสั้นได้อยู่
ทำกำไรได้อืม
ครับตรงนี้
ค่ะ มีคำถามเพิ่มมาจากพี่นักลงทุน เอส ซี บี call ได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยว
อืมฮิตมากเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ฮะ
<laughs>
เอ่อ เอส ซี บี จริงๆ ถ้าราคาปัจจุบันนะครับ ถือว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยละกันนะครับซึ่งบริเวณแนวรับที่เราดูไว้ดูกันไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็อยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งร้อยแปด บาท
อืม
ซึ่งเป็นจังหวะในวันจันทร์ที่มีการย่อตัวลงมา อันนี้เป็นจังหวะในการเข้า
ค่ะ
แล้วก็จุดบริเวณแนวต้านอยู่ที่โซนประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยสิบสาม บาท ตรงนี้ซึ่งเป็นไฮของรอบที่แล้ว ผมก็ยังมองว่าอาจจะมีการย่อตัวสักเล็กน้อยในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็เป็นจังหวะในการเข้าอาจจะรอดูก่อน หรือว่าถ้าใครใจร้อนอยากจะติดพอร์ตไว้สักเล็กน้อย
อืม
<chuckles>
ก็เข้าสักไม้แรกที่โซนประมาณหนึ่งร้อยสิบ
ค่ะ
อืม
บาท หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้
อ๋อ
อืม
เปรียบเพื่อที่จะรอลุ้น
ค่ะ
story กลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทได้อยู่
อืม
เพราะ เอส ซี บี ก็คือกลุ่มแบงก์เช่นเดียวกัน ถ้ามีดอกเบี้ยขึ้นก็มีโอกาส
อืม เนาะน่า
นะครับ
ในการ
จะไปด้วยกัน
ด้วย
ใช่
<chuckles>
ใช่ก็ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นกรอบในการเล่นที่จำกัดความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีละ
อืม
หนึ่งร้อยแปด
อืม
ค่ะ
บาทกรอบล่างแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทกรอบบนนะครับ ตรงนี้
อื ม
พอดีตัว เอส ซี บี เนี่ยมันอยู่ตรงกลางกรอบสักนิดนึงอะครับวันนี้เราเลยไม่
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้เอามาแนะนำให้แต่ว่าพอดีมีนักลงทุนถามก็เลยเอามาเอามาให้ดูกัน
อ๋อ
ใช่ครับ เราก็มีนะครับ เอส ซีบี
อ่าเอส
สอง
ซีบี
มีเหมือนกันใช่ไหมสองสี่
สี่ซีสองสองหนึ่งหนึ่ง เอ
เอ้ยเข้าไปดูได้
อ่าเดี๋ยวลองลอง
ใช่
ได้ในเว็บไซต์อ่ะลองไป
เปิดให้ดูสักนิดนึง
ใช่ครับ
ดูนิดนึงแล้วกันเนาะดูไหมดูไหม
ก็จริงๆตัวนี้เซนค่อนข้างสวยนะครับในช่วงก่อนหน้าเนี่ยนักลงทุนค่อนข้างสนใจค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นตัวนี้ครับ หมดอายุเดือน
ค่ะ
สิบเอ็ด นะครับ เทรดก็ด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ใกล้หมดอายุอีกประมาณแค่เดือน
ค่ะ
สอง เดือนนะครับตัวนี้จะเป็น
อืม
เอส ซี บี สองสี่ ซี สองสองหนึ่งหนึ่ง เอ นะครับ หมดอายุเดือนสิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเซ็นต์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ครับ แล้วก็ Effective Gearing เนี่ยค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันครับ แปดจุดสองเท่า
ใช่ครับ ใครชอบความผันผวนสักเล็กน้อย
อือฮึ
ชอบ gearing สูงๆตรงนี้ก็เก็งกำไรได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
<chuckles> ดีเลย
ก็
ค่ะ
ใช่
จะสังเกตว่าบางวันก็จะมีการย่ำช่องของตัวราคาให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามารถเก็งกำไรในระยะสั้น สองสาม วันตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน
อืม
กรอบ หนึ่งร้อยแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ กรอบบน
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท ก็อยู่ที่โซน สามสิบสตางค์
สามสิบเอ็ดสตางค์
สามสิบเอ็ด สตางค์ในวันนี้ แล้วก็ให้ สามสิบ สตางค์ในวันพรุ่งนี้ผมก็ยังมองว่ามีรูมในการเล่นประมาณเกือบๆสิบช่องอยู่นะครับ
<chuckles>
ผันผวนวันหนึ่งก็ถือว่าได้กำไรพอสมควรแล้วนะครับตรงนี้
อ๋อ ได้ วันนี้มีเวลาได้ตอบคำถามกันด้วยนะเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมสักนิดนึงไหมคะ
ใช่ครับ
ฝากพี่ๆแฟนรายการกันนิดนึง
มีมีครับ
ก็อ่า
พอดีเลย
อ่าโยนมาพอดีเลยนะ
แจก ไอ พีโอ แจกสิทธิ์ไอ พี โอ
ใช่โค้งสุดท้ายนะครับ
<chuckles>
จริงๆก็คือมาอ่าได้ถึงวันนี้นะครับ จริงๆก็อีก ห้า นาทีเนี่ย คือถ้าสมมติว่าใครซื้อขาย
อุ๊ยทันไหม
ดี ดับเบิลยู สองสี่ วันนี้ไปแล้วนะครับ ก็
ค่ะ
สามารถส่งเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครถือข้ามเนี่ย
อืม
ก็ได้รับสิทธิ์จอง สอง เท่าไปเลยนะครับ ก็ทุกๆ หนึ่งแสน หน่วยนะครับ ที่เราลงทุนเทรดเนี่ย
ค่ะ
ใน ดี ดับเบิลยู ที่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ตังค์นะครับ รับสิทธิ์จองตัว ไอ พี โอ หุ้นใหม่นะครับ ซี เอช นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหน่วยนะครับ
อ๋อ
ถ้าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งแสน หน่วย ดี ดับเบิลยู ที่นักลงทุนถือข้ามเนี่ย
อืม
ก็คูณ สอง ไปเลยนะครับ สิทธิ์จองนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถพิมพ์ inbox นะครับ เข้ามาที่ ดี ดับเบิลยู สองสี่ นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า
ค่ะ
ซี เอช นะครับ แล้วเราจะมีตอบลิงก์กลับไปให้นักลงทุนได้ลงทะเบียนกันนะครับ
อืม
ก็
ใช่ครับ
ค่ะ
มา อ่า สิทธิ์จองมีจำกัดนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครถือข้ามเนี่ย เราจะให้สิทธิ์จัดสรรก่อนนะครับก็
อืม
พิมพ์เข้ามาได้ครับ แล้วก็อ่านกติกาเพิ่มเติมที่หน้า Facebook ดี
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู สองสี่ ได้เลยครับ
ใช่ครับก็แอบบอกราคา
ได้เลยค่ะ
ไอ พี โอ สักนิดนึงนะครับอยู่ที่
อืม
สองจุดสามสี่
ค่ะ
บาท ก็สองสามสี่
เลขสวย
นะ
อ๋ออ่ะ
ครับ
ครับเลขสวยเลย
เบาๆ สองสามสี่โอเค
ใช่ครับ ใครอยากได้ก็สามารถเทรด ดี ดับเบิลยู สองสี่ ซื้อ หนึ่งแสนหน่วยก็ได้สิทธิ์
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพันหน่วยเลยตรงนี้ของ
อ่ะ ลองดูนะคะ
ไอ พีโอ
สี่นาทีที่เหลือนะครับ
ใช่ครับก็ใครห่อข้ามก็ได้ไปเลย
โอเค
สามหมื่นหน่วย
อืมใช่ใช่ครับ
คูณสองไปเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ได้ง่ายๆ
ค่ะ อ่า
มากนะครับตรงนี้
ลองดูลองดูนะคะ อ่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้แล้วกันเนาะ สำหรับช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันใหม่นะ
ได้ครับ
คร
ได้เลยคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลรวมทั้งกิจกรรมดีๆ มาฝากแฟนๆรายการ Business Line and Life ด้วยค่ะ